ญาของผู้เป็นบุญเยียอยู่แห่งหนตำบลใดจงมารับรู้ส่วนบุญกุศลที่ลูกหลานได้กระทำในวันนี้ ในวันสงฆ์ในวันตรุษนะวันตรุษไทยก็จงมารับส่วนบุญกุศล อาตมาก็ขออนุโมทนาส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยนะโยมเนาะ ใส่ตู้ไปเลยจ้าโยมจ๋า
ขอโทษนะครับ
พระลงไปแล้ว อาตมาก็ต้องลงบ้างสิ เอาผู้ใหญ่ตรงกลางหน่อย เอาผู้ใหญ่พูด
ไม่เห็นเห็นแต่ตัว
ครับ
ก็ รายงานผู้บริจาคนะครับ